One, two, three, come on!
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อันนี้นะคะต้มหน่อไม้นะคะ เป็นหน่อไม้สดนะคะ แต่ว่าพี่ปายเก็บมาตั้งแต่ หลายเดือนแล้วนะคะ ตั้งแต่ฤดูใบไม้ฤดูหน่อไม้นะคะเพื่อนเนาะ เก็บไว้ในช่องฟิตทีนี้เราก็เอามาต้มนะคะเพื่อนเราอยู่ในช่องฟิตเราเอามาต้มนะคะเพื่อนพี่ปายจะทำต้มจืดหน่อไม้นะคะ นี่ของ ถุงสุดท้ายที่อยู่ในตู้เย็นนั่นเพื่อนเอามาเคลียร์ตู้เย็นนะคะเนาะ เพราะว่ามันก็ใกล้จะเข้าฤดู หน่อไม้อีกแล้วนะคะเพื่อนเนาะ เราเอาของเก่ามาเคลียร์เพื่อล้างตู้เย็นนะคะเพื่อนเนาะนี่เนาะต้มอยู่นะต้มน้ำแรกทิ้งก่อนนะคะเพื่อนเนาะเดี๋ยวเรา จะมาดูวิธีอื่นกันต่อไปนะคะ นี่นอนเพื่อน เราต้มไปสองน้ำแล้วนะคะเพื่อนนี่พี่บายเอามาล้างน้ำออกนั่นเพื่อนเรามาล้างน้ำเปล่าออกก่อนนะคะเพื่อนเนาะก่อนที่จะไปต้มนะคะนั่นเพื่อน ล้างน้ำเปล่านะคะ ต้มแล้วนะคะ มันจืดได้ที่แล้วนะคะ เอาหม้อไปตั้งอันนี้ก็เราก็ล้างหน่อไม้นะคะ ล้างน้ำเย็นทิ้งไปโน่นเพื่อนเนาะ นี่มันหั่นมองดูว่าหั่นชิ้นเล็กชิ้นนั่นชิ้นบางชิ้นหนานั่นเพื่อนอันนี้คือหั่นไว้เพื่อจะทำ ไว้จิ้มน้ำพริกเนาะเพื่อนทีนี้พี่ใบไม่ได้ทำจิ้มน้ำพริกเนาะพี่ใบเอามาต้มเป็นต้มจืดหมดเลยนะคะเพื่อนก็เลยไม่เป็นไรนะคะเพื่อนเนาะ ต้มจืดก็ได้เนาะเพื่อนชิ้นมัน ใหญ่นิดนึงก็ไม่เป็นไรนะคะ มันต้มจืดแล้วอ่ะเพื่อน มาดูนะคะมาดูนะคะ นี่ล้างน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนอันนี้คือ กระเทียมแล้วก็รากผักชีนะคะเพื่อนแล้วก็พริกไทยพี่ใบเอาตำรวมกันนะคะเพื่อนเพื่อจะมาหมัก หมูสามชั้นอันนี้นะคะเพื่อนเนาะ พี่ใบก็จะใส่ผงนี้นิดหนึ่งนะคะเพื่อนนี่เนาะเป็นผง เป็นอันผงคนอนะคะเพื่อนเนาะ chicken stock นะคะเพื่อน ไก่คนอนะคะ ใส่ไปในนี้ก่อนนะคะ ใช้คนอตัวนี้นะคะเพื่อน chicken stock ตัวนี้เนาะเพื่อน พี่ไปก็ นี่เนาะ ใส่หมูไปเลยนะคะเพื่อน นี่เนาะ หมูสามชั้นนะคะ เกลือนิดนึงนะคะ นวดไปเลยนะคะเพื่อนเราทำกินเองไม่เป็นไรนะคะเพื่อน Make together, make is with the salt. I use with the soy sauce, chicken stock, black pepper, and then salt. This is the root coriander cut with the garlic นั่นเพื่อน นวดอันหมักไปนิดนึงนั่นเพื่อนเนาะ นี่นอนเพื่อนพี่ใบก็หมักเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นอนเพื่อนหมูสามชั้นหมักของพี่ใบก็ได้ที่แล้วนะคะตอนนี้หน่อไม้เราก็ร้อนแล้วนะคะเพื่อน หน่อไม้เราก็เดือดแล้วนะคะเพื่อนพี่ใบก็จะมาใส่หมูเลยนะคะเพื่อน นี่เนาะเป็นต้มจืดหน่อไม้นะคะ ใส่หมูลงไปเลยนะคะ ล้างถ้วยไปเลยนะคะเพราะว่ามันเป็นถ้วย หมักซีอิ๊วหมักซอสนั่นเพื่อน นี่เนาะ เอาต้มไว้แป๊บหนึ่งนั่นเพื่อนเนาะอย่าเพิ่งคนนะคะนั่นเพื่อน อบไว้แป๊บหนึ่งนะคะเพื่อนเดี๋ยวเราก็มาดูนะคะรอมันสุกนะคะเพื่อนเนาะ ทำอาหารง่ายๆนะคะพี่ใบก็ทำอาหารกินเองง่ายๆนะคะเพื่อน อยู่ที่บ้านว่างก็จัดนะคะว่างเมื่อไหร่ก็จัดนั่นเพื่อนเห็นป่ะต้มจืดเป็นอะไรที่อร่อยมากเพื่อนๆเอ้ยนะคะ มีกินแบบนี้ก็ดีแล้วนะคะอยู่ต่างแดนนะคะ เมื่อวานนะคะพี่ไปดู ช่องพี่เรียมนะคะพี่เรียมที่อยู่ทางแคนนะคะแคนที่ North of Queensland นะคะเพื่อนเนาะ ก็มาอธิบายนิดนึงนะคะ North of Queensland พี่ใบนี่อยู่ Queensland เหมือนกันเนาะแต่พี่ใบอยู่ South East นะคะเพื่อน South East นะคะ โอ้ยหนูไม่ใช่Coast East นะคะเพื่อนเนาะ ภาคตะวัน ออกเนาะ ไม่อยู่ทางภาคเหนือ พี่เลียมนี่อยู่ทางภาคเหนือทางแคนนะคะเพื่อนก็จะมี มีอะไรที่เยอะมากนะเหมือนเมืองไทยนะมีอะไรที่ เยอะจริงๆของพวก ของไทยต่างๆนั่นเพื่อนถ้าทางแคนน่ะ ถ้าใครได้อยู่ทางแคนนะไม่อดไม่อยากนั่นเพื่อนว่าทางพี่ใบมีเยอะนะยังสู้ทางโน้นไม่ได้นั่นเพื่อน ให้ดูนะคะเพื่อนก็มีอะไรดีๆก็อยากจะมาแชร์อยากจะมาเล่าสู่กันฟังนั่นเพื่อน นะหลีไฟนิดนึงนะคะเพื่อนเพื่อจะให้หมูมันน่ะ ตุ๋นไปหน่อยนะคะเพื่อนเนาะ นี่เนาะเพราะว่ามันเดือดแล้วเราก็จะตุ๋นมันไปสักพักนะคะเพื่อนเนาะ เพื่อให้รสชาติมัน อันนุ่มนะคะและก็อร่อยในการจะทำต้มจืดให้อร่อยต้องใจเย็นๆนะเพื่อน วันนี้นะคะเพื่อนเนาะนี่เนาะพี่ใบมาให้ดูวิธีการทำต้มจืดของ Lifestyle by Bai Buriram นี่นะคะง่ายๆนะคะเพื่อนถ้าใครอยากจะเอาไปใช้ก็เอาไปใช้ได้เลยนะคะ no ลิขสิทธิ์นะคะ no copyright นะคะเพื่อนไม่หวงลิขสิทธิ์นะคะ <laughs> ขอบคุณทุกคนนะคะเดี๋ยวต้องไปแล้วนะคะเพื่อนเนาะ ถ้าใครชอบวิดีโอของพี่ใบ ยังไงนะคะอ่านฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดในการทำคลิปวิดีโอในตอนต่อไปนะคะวันนี้ต้องไปก่อนละเด้อนะคะขอบคุณนะคะ